เฮ้ย เริ่มคลานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ ลองปลุกเสกดินนะทุกคนนะ ผมจะเอาดินปลุกเสกเนี่ย ใช้กับมันนะทุกคน ดูดิว่ามันจะออกอาการแบบไหนนะ โอ้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมะอุนะมะนะมะนะมะสันอันเตนะมะอุนะมะนะ เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นไปบนห้างแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้างในป่าตรงนี้คนเดียวอีกแล้วนะทุกคน ตอนนี้มืดแล้วนะ ผมก็ต้อง ระวังระวังนะทุกคนนะ โอเค ทุกคนปลอดภัยนะ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไป พักอยู่บนห้างแล้ว วันนี้ บรรยากาศเงียบมากเลยนะทุกคนนะ น่าจะ คาดว่า ไม่น่าจะเจอกับ ตัวอะไรนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็รีบขึ้นห้างแล้วนะ ผมจะไม่ก่อกองไฟนะวันนี้ เพราะว่า มันดึกมากแล้วนะฮะ เดี๋ยวมันจะอันตรายนะทุกคน โอ๊ย นี่ผมก็ขึ้นมาบนห้างเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ บรรยากาศข้างล่างนี่คือ มีต้นไม้ใหญ่อยู่รอบข้างนะทุกคน ตอนนี้มันจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะ มันก็เริ่มแห้งหมดแล้วนะ โอ้ขึ้นมานี่ได้เหนื่อยเลยนะทุกคนนะ สวัสดีครับ พบกับผมช่องหนุ่ม เจ็ทเข้ นะท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มานอนห้างนะทุกคนนะ แต่วันนี้ผมเข้ามาคนเดียวนะทุกคน พอดีน้องผู้แกยังไม่ว่างนะทุกคน วันนี้น้องน่าจะติดภารกิจนะ น้องน่าจะไปโรงเรียนนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็เลยมานอนห้างคนเดียวนะ ก็ห้างแห่งนี้ก็มีเรื่องราวมากมายเลยนะทุกคน วันนี้ก็สงสัยจะไม่ได้เจอกับตัวประหลาดอะไรทั้งนั้นนะทุกคนนะ เจ้าเสือสมิงเนี่ยมันก็เงียบไปสักพักแล้วนะฮะ คาดว่าไม่น่าจะได้เจอนะวันนี้ แต่คืนนี้คือบรรยากาศดีนะฮะ ผมก็เลยออกมาท่องเที่ยวในป่านะ นอนอยู่ในป่านะทุกคนนะ ก็ในป่าผมว่าบรรยากาศมันก็ดีกว่านะทุกคน แต่วันนี้เราก็พกของดีมาด้วยนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็ได้ให้พระผมมาด้วยนะ ให้พกติดตัวไว้นะ ก็ทางบ้านก็คือเป็นห่วงผมนะทุกคนนะ ว่าให้มีพระติดตัวมาด้วยเวลาเข้าป่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพระอะไรนะทุกคนนะ แต่ผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกว่ามันเป็นพระทางของแถวสุพรรณนะทุกคน นี่นะฮะ ก็ลองดูอยู่ประมาณนี้นะทุกคนนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพระอะไรนะทุกคนนะ แต่แกบอกว่าจะช่วยในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะทุกคนนะ พระเนี่ยที่ผมได้มาคือผมก็ยังงงนะทุกคน มันจะมีสองหน้านะแต่ว่า มันจะ กลับด้านกันนะทุกคนนะ ทุกคนก็ลองดูดิ ลองดูใน เนี่ยนะฮะในกล้องที่ผมได้ถ่ายไว้นะ เนี่ยนะทุกคนมันจะกลับด้านกันนี่นะฮะ ผมไม่รู้ว่าทางบ้านจะเห็นหรือเปล่านะ เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพระอะไรนะฮะแต่ผู้ใหญ่ท่านนั้นเขาว่า รักษาไว้ให้ดีนะ รักษาไว้แล้วก็ มันจะแข็วคลาด ปลอดภัยใน เวลาเข้าป่านะทุกคนนะ ก็ขอขอบคุณนะท่านผู้ใหญ่ท่านนั้นนะ ที่เมตตาผมนะ โอเคเราก็จะพก ติดตัวไว้นะทุกคน เวลาเข้าป่า วันนี้ก็จะเงาๆหน่อยนะทุกคนนะ ก็มาคนเดียวนะ แต่เรามีพระเรามีข้าวสารเสกแล้วก็อุ่นใจอยู่นะฮะ แล้วก็มีมีดหมอมาด้วยนะทุกคน แต่ข้างบนนี้เย็นนะทุกคน คือตอนกลางวันเนี่ยร้อนมากเลยนะฮะ นอนไม่ได้เลยนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะในบ้านหรือ แถวหมู่บ้านเนี่ยโหร้อนร้อนสุดๆเลยนะทุกคนนะ แต่ผม ตอนกลางคืนนี่แอบ หลบมานอนอยู่ในป่าบนห้างนะทุกคนมันจะเย็นมากเลยนะ บรรยากาศมันจะดี ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเย็นสบายเลยนะทุกคนนะ <laughs> มันก็จะมีเสียง ตุ๊กแกหน่อยนะทุกคนนะ ก็บรรยากาศก็วังเวงหน่อยนะฮะ ก็ถ้า ท่านผู้ชมทางบ้านแบบ อยากนอน ในป่าก็ลองทำตามผมหน่อยนะฮะ ลองทำตามกันดูนะ อาจจะ สบายกว่าในเมืองหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ ต้องคนชอบจริงๆนะทุกคนถึงจะทำแบบนี้ได้นะผมก็ไม่รู้ว่า จะพูดหรือจะแนะนำให้ ท่านผู้ชม ยังไงดีนะเพราะว่า คนเรามันจะชอบไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ บางคนก็ ชอบอยู่ในเมืองบางคนก็ชอบอยู่ในป่านะทุกคน เพราะว่าความชอบของคนเรามันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ส่วนผมเนี่ยยามว่างผมก็จะชอบนอนในป่านะทุกคน ชอบเที่ยวในป่า เดี๋ยวนะทุกคน เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนเดินนะ เฮ้ย วันนี้ผมมาคนเดียวนะ ไม่คิดว่าจะมีใครมาด้วยนะ ทุกคนลองฟังดีๆนะ มีเสียงของเท้าเดินนะ เดี๋ยวผมจะหันกล้องไปให้ทุกคนได้เห็นนะ ผมได้ยินเสียงเท้าคนเดินนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเป็นกล้องให้ทุกคนเห็นนะ เฮ้ยทุกคน คนแก่ อุ้ย คนแก่นะทุกคน เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย มันใครวะ ผมว่าเสือสมิงแน่เลยนะทุกคน ไอ้เจ้าสมิงตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันใส่สโลงคนมอญนะทุกคน เห็นชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า ถ้าว่ามันได้กินใครเข้าไปอ่ะ มันจะสามารถแปลงร่างเป็นคนนั้นได้นะทุกคนนะ ผมว่ามันได้กินชาวมอญเข้าไปแน่เลยนะทุกคน ผมว่าเนี่ย สโลงแดงเนี่ย น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของมอญนะทุกคนนะ เนี่ย มันมาหลอกล่อให้ผมลงไปแน่เลยนะทุกคนนะ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไง เอาไง วันนี้ไม่ได้นอนดีๆอีกแล้วนะ วันนี้ นั่นไง ทุกคน มันแกล้งป่วยนะทุกคนนะ แกล้งเจ็บขานะทุกคน แกล้งเจ็บขาแล้วนะทุกคน จะให้ผมลงไปช่วยแน่เลยนะ ไม่หลงกลแล้วนะ คือตอนนี้เราก็โดนมาเยอะแล้ว ไม่หลงกลแน่นอนนะ เฮ้ยลุง ไม่ใช่ลุงหรอก ดูจากทรงแล้วไม่น่าใช่ลุงหรอก ไปเลยนะ ไป กูรู้นะ มึงเป็นสมิงอะ มึงไปเลย ไม่ต้องมาหลอกกูหรอก นี่ ผมรู้นะว่ามันสมิงแน่นอนนะทุกคน ไม่ใจอ่อนแน่นอนนะทุกคนรอบนี้ ผมแข่งแล้วนะทุกคน <laughs> คือประสบการณ์มันก็จะสอนให้ ผมแข็งแกร่งขึ้นนะทุกคนนะ ผมว่า ลุงแก่เนี่ยน่าจะเสร็จมาแล้วนะ มันถึงได้แปลงร่างเป็นลุงแก่ตัวคนนี้ได้อะว่าน่าจะ เสร็จมาแล้วล่ะ น่าจะโดนมันฆ่าไปกินแล้วล่ะ แต่สโลงนี้คือชาวมอญแน่นอนนะทุกคนนะ ฝั่งที่ผมอยู่ก็จะมีชาวมอญกะเหรี่ยงเยอะนะทุกคน ไอตัวนี้มันร้ายกาจนะสมิงตัวเนี้ย ก็ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าถ้ามันได้กินใครเข้าไปคือมันจะกลายร่างเป็นคนนั้นได้นะทุกคน ผมว่าลุงคนนี้น่าจะโดนมันกินเข้าไปแล้วนะ แล้วมันสามารถได้กลายร่างเป็นเฮ้ย มันก็เลยสามารถกลายร่างเป็นลุงได้นะทุกคนนะ นี่จะหลอกล่อให้ผมลงไปอีกแล้วนะ มันทำอะไรวะ เฮ้ย โอ้ หน้าตาลุงแกน่ากลัวจัด ยังไม่ไปไหนนะทุกคนนะ หน้าตานี่ กลายเป็นคนแก่เลยนะทุกคน เหมือนมากเลยนะฮะ เหมือนมากเลยนะทุกคนนะ วิ น่าคุ้นๆว่ะ เริ่มคานแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ย เริ่มคานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ ลองปลุกเสกดินนะทุกคนนะ ผมจะเอาดินปลุกเสกเนี่ย ใช้กับมันนะทุกคนดูดิว่ามันจะออกอาการแบบไหนนะ โอ้โหสัพพะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอุตะมะนะมะนะมะอันเตนะมะอุตะมะ โอ้ ไป ดิ้นไปเลยนะทุกคน มันดิ้นเลยนะ อุ้ย นี่ตาแดงก้ำเลยนะทุกคน นี่คือโดนไฟฉายนะทุกคนนะ แต่ถ้าไม่มีไฟฉายนี่คือตาแดงก้ำเลยนะ มันน่าคุ้นๆลุงคนนี้อยู่นะทุกคน ไม่รู้ว่าเสร็จมันไปแล้วหรือยังนะ เฮ้ย ยังไม่เข็ดนะ ยังไม่เข็ดนะทุกคนนะ โดนดินไปขนาดนั้นแล้วนะดินปลุกเสกผมไปเยอะเลยนะ ผมจะ ดินโรยใส่มานี่นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมันจะไปไหม ต้องรอให้มันเข้าใกล้กว่านี้นะทุกคนนะเพราะว่าอยู่ไกลไม่โดนนะ เฮ้ย เรียกให้ลงไปอยู่งั้น กูรู้นะว่ามึงเป็นสมิงอะ ลอกกูไม่ได้หรอก เฮ้ย มาดิมาดิมาใกล้ดิ มาใกล้ดิ เริ่มนะมันเริ่มออกฤทธิ์แล้วนะ โอ้โห เฮ้ย อะไรวะ มันจะใช้ไม่ได้ผลหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ยังได้ผลอยู่เลยนะ เมื่อกี้เหมือนจะได้ผลอยู่ทีนะทุกคนแล้วก็ เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ไล่มันไปแล้วนะทุกคนนะ อุ้ยผมว่า ลุงคนนั้นน่าจะเป็นอาหารของเสือสมิงไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แต่ว่าหน้าแกก็คุ้นๆอยู่นะ ก็มีคนเล่าให้ฟังว่าถ้าโดน สมิงกินไปเนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็นคนนั้นได้นะทุกคนนะ แต่ลุงคนเนี้ยเหมือนเคยเห็นหน้านะแต่ คุ้นๆเดี๋ยวต้อง พรุ่งนี้เช้าต้องไป ตามหาดูว่า ใช่ลุงที่เราเห็นหรือเปล่านะทุกคนว่าลุงคนนี้เราเคยเห็นหรือเปล่านะ แต่หน้าคุ้นมากเลยนะ ผมว่าตัวเมื่อกี้นะคือไม่ใช่คนนะทุกคนนะ น่าจะสมิงแน่นอนเลยนะฮะมันแปลงกายมานะ หลอกล่อให้ผมลงไปนะ แต่ว่า ผมไม่ลงกลมาแล้วนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็จะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราก็จะ นอนกันอยู่ข้างบนนี้แล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าเราก็ได้ไล่มันไปแล้วนะทุกคนผมว่ามันไม่กลับมาแล้วนะฮะ โอเคทุกคนลาไปก่อนนะทุกครับ ผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะวันนี้ก็สวัสดีครับ